หลังจากนี้เราก็จะย้อนกลับมาประเทศที่เราถนัด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้ยนึกว่าไทย
เออกูก็นึกว่าไทยกูสาชงไปแม่งญี่ปุ่นเฉย
เออ
อ่ะถูกแล้ว
ถูกก็ถูกแล้ว <coughs> เรื่องนี้เนี่ยมันมีชื่อเรื่อง ว่า คังคังดาระ
นึกว่าคังคังฉิก <laughs> คังคังจิกนี่ฮาเลย
คังคังดาระ
อืม
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเค
มันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายที่ค่อนข้างนักเลง แล้วก็ แว้นแว้นเฮลเฮล
อืม
ต่อยแม่ตัวเอง
เอา
ต่อยแม่ตัวเองแม่ตัวเองเนี่ยทรุดลงกับพื้นพร้อมกับเลือดที่ไหลออกจากปาก พ่อก็กลับมาที่บ้านพอดีมาเห็น ไม่พูดอะไรกับลูก กอดแม่ไว้ แล้วก็หันมา บอกไอ้เด็กผู้ชายคนนี้ว่า มึง ทาเครุ ถ้าลูก จะทำกับแม่ขนาดนี้ พ่อจะบอกพ่อ จะ อยากให้ลูกทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้พ่อแล้วกัน ถ้ามึงแน่จริง
อืม
มึงเข้าไปในป่า ขึ้นไปตรงรั้วที่เขาบอกว่าห้ามไป ลองข้ามไปดูแล้วมึงจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่มึงต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อืม
อืม
ทาเครุเนี่ย มันเป็นเด็ก อายุ 16-17 เกเร
อืม
โรงเรียนก็ไม่ไปบุหรี่ก็สูบเหล้าก็กิน
อืม
มีเพื่อนในแก๊งของมันอีก2 คน มันก็จะชอบไปเที่ยวกันกลางคืนเนี่ยแหละไปแอบแบบแอบ ตามข้างหลังหรือข้างหน้า Family Mart
อืม
นั่งยองๆนะ วันๆ
อืมอืม
คืนนั้นเนี่ยแน่นอนมันก็ไม่อยู่บ้าน พ่อบอกอย่างนี้แล้ว กู ก็จะทำในสิ่งที่พ่อบอก
อืม
พ่อท้ากูทำ
ในเชิงท้าทาย
อืม
ทาเครุเนี่ยก็ไปนัดเพื่อนสนิท2 คน พอไปถึงปั๊บ เพื่อนมันก็เอ้ยทาเครุ เป็นไงอ่ะทำไมวันนี้มึงโอ้โหชวนออกมาดึกยังวะมีอะไรที่บ้านหรือเปล่า
อืม
ทาเครุก็บอกว่า เนี่ยแม่งที่บ้านกูอ่ะ วันนี้แม่กูแม่งอยู่ดีๆก็มาดราม่าใส่อยู่ดีๆก็มาบอกขอร้องให้ลูกไปเรียน กูเลยรำคาญ อ้าว แล้วมึงนัดกูมาตรงนี้ทำไมวะ พ่อกูท้าครับพ่อกูท้าเนี่ย ที่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วที่ที่เรากำลังจะขึ้นไปตรงเนี้ย พ่อกูท้าให้มาไม่ยังไม่เคยมีใครเข้ามาเลยนี่
อืม
อ้าวไอสัตว์แล้วมึงก็ชวนกูมาเป็นเพื่อนมึงเนี่ยนะ
อืม
<laughs> ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูมึงก็ไปกับกู
อืม
ทาเครุก็พูด เอาโอเคได้ ก็ได้กูไปกับมึง ก็ไปด้วยกัน3 คน
อืม
มี ทาเครุ แล้วก็ชิบะตะ
อืม
คนหนึ่งชื่อชิบะตะ อีกคนหนึ่งชื่อฮาจิเมะละกันอ่ะ
อืม
ก็ไปกันเดินเข้าไป3 คน เดินเข้าป่าไปเรื่อยๆไอชิบะตะมันก็พูดขึ้นมาเฮ้ยมึง เหมือนแถวๆเนี้ย กูเคยได้ยินนะกูเคยได้ยินคนพูดไว้เยอะนะเว้ย ว่ามันเป็นเหมือนกับมันเป็นที่ที่เราห้ามไปอ่ะ
อืม
อืม
เพราะกลางวันบางทีเนี่ยก็เห็นคนใส่ชุดขาว มายืนล้อมเต็มรั้วไปหมดเลย
อืม
ไม่รู้เป็นคนหรือเป็นผีแต่คือแบบมันก็น่ากลัวป่ะวะเป็นคนก็น่ากลัวยิ่งเป็นผีก็ยิ่งน่ากลัวไปอีก
อืม อืม
ไม่กลัวหน่อยเหรอวะ เอ้ยไม่เอาไม่กลัวหรอก ก็เดินกันไปเดินค่อยๆเดิน ก็มืดแล้วเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง ป่าเนี่ยก็มีเสียงนกเสียงนู่นเสียงนี่เต็มไปหมดเลยนะลมก็ค่อยๆพัดเบาๆก็เดินไปก็เดินสัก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 เหยียบไม้ไป สักพักหนึ่งทาเครุบอกเฮ้ยมึงฮาจิเมะหยุดเดิน ฮะ ทำไมวะ มึง ลองเดินไปตรงนู้นแล้วลองเดินกลับมาตรงนี้ดิ เอาไอสัตว์ทำไมวะ มึงให้กูเดินตรงนู้นทำไม เอาหน้าลองทำเถอะ ได้ ก็เดินไป สัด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  แล้วก็เดินกลับมาสัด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  มึงได้ยินปะ ตะกี้รู้ก็ถาม ได้ยินอะไรวะ แต่มันก็ไม่กลัว
อืม
เป็นวัยรุ่นไง ด้วยความที่มันเฮลเฮลหน่อยนะ
อืม
มันก็บอกเออ ไป ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจ เดินเดินเดินเข้าไป เดินจนไปถึงรั้ว ที่บอกว่าเนี่ย
ห้ามเข้า
รั้วเนี่ยห้ามเข้า เป็นรั้วเหล็กนะ แล้วก็มีป้ายแบบเขียนว่าห้ามเข้าหลังจากนี้นู่นนี่นั่น ก็ปีนเข้าไป
อืม
อืม
ปีนเข้าไปเลย3 คนนี้ไม่เคยเข้ามาในนี้ก่อนแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเคยมีใครเข้ามาในนี้ก่อน
อืม
ก็เดิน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 กันเข้าไป แต่หลังจากที่ปีนรั้วเข้ามาแล้วเนี่ย ไอ้ทาเกรุเนี่ยมันสังเกตได้ว่า แม่งไม่มีเสียงเท้าแหละ เสียงเท้าว่าหยุดตาม
อืม คือมันชัดเจน
ชัดเลย
ว่าตรงนั้นน่ะมีแน่ๆพอข้ามปุ๊บแม่งไม่มีไม่เหลือแล้ว
ไม่มีอะไรเลย เสียงรอบๆอ่ะ ก็ไม่มีเสียงอะไรเลย
เงียบ
เงียบ แทนที่มันจะมีเสียงใบไม
เออเสียงธรรมชาติ
้เสียงธรรมชาติไม่มี เดินเข้าไปรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆมีแต่เสียงเท้าแบบ แล้วก็เสียงแบบเปาะแปะเปาะแปะที่เหยียบแบบเหยียบกิ่งไม้นะ
คือมีเสียงที่
ที่ตัวเองเดินอย่างเดียวอ่ะ
เราทำอย่างเดียวเออ
ก็เดินกันเข้าไป เห็นรั้วอีกรั้วหนึ่งข้างหน้า รั้วเนี้ยมันเป็นรั้วตะแกรงเหล็ก เหมือนรั้วคุกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เคยเห็นไหมที่มันจะเป็นตะข่ายอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วมันก็มีประตูข้างหน้าคือประตูแบบประตูเหล็กนะแล้วมันก็มีโซ่คล้องมีหัวคล้องใหญ่ๆ ข้างบนไม่ได้มีหนาม ปีน สามคนก็ปีนกันขึ้นไป ก็เดินไปเอ้ยมึงว่ามันจะมีอะไรวะข้างในเนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่รู้มีอะไรแต่ไม่กลัวเพราะพ่อบอกให้มา แต่อีกสองคนมันเริ่มแบบ
แปลก
คือมันรู้ได้เลยว่าหลังจากที่ปีนเข้ามาในรั้วแรกแล้วปีนผ่านในรั้วที่สองอีก ยิ่งแปลกรั้วแรกนะเสียงหายแต่ปีนผ่านรั้วที่สองไปเนี่ย เหมือนหายใจยากขึ้น
อืม
รู้สึกอึดอัดรู้สึกถึงมวลอะไรแปลกๆนะ
ๆอืม
มันบอกไม่ถูกอะแต่มันคือแบบกดดันเหมือนโดนบีบอะ
อืมอืม
อืมสวิตช์ออน
ก็เดินกันเข้าไปจนข้างหน้าเนี่ยเห็นเสา เป็นเสาแบบไม่สูงมากสูงประมาณแบบ 150-60 เซน
อืม
ปัก ปัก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 6ต้น เป็นวงกลม6เหลี่ยม
อืม
แล้วก็มีเชือกอีก6เส้น พันล้อมรอบ ไอ้ทาเครุแม่งก็เดินดุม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 เข้าไปเลยไม่สนใจเพื่อนเลยเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงพอแค่นี้เหอะเฮียกลัวว่ะไม่ไหวแล้ว เฮ้ยถ้ามึงจะป๊อตมึงก็ยืนอยู่นั่นแหละ กูต้องมาให้ถึงเว้ย เพื่อนมันก็แบบกล้าๆกลัวๆนะ
อืม
ไอ้นี่มันก็ไปเลยไอ้เชือกที่พันเนี่ยมันก็แบบกดลงอ่ะกดวืบลง แล้วก็เอาตัวมันปีนเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
ก็คือรวบ
รวบ
อ่า
เพื่อให้ตัวเองข้ามไป
อ่า
ให้ตัวเองข้ามไป ข้างในเนี่ยก็มีในหกเหลี่ยมเนี่ย ก็เหมือนมีอะไรเขียนอยู่ที่พื้นนะ เป็นแบบ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเขียนอยู่ที่พื้นอธิบายไม่ถูก แล้วก็รู้ว่าตรงกลางของหกเหลี่ยมอ่ะมันมีหลุมเล็กๆก็เดินเข้าไป3คนเข้าไปด้วยกัน3คน2คนฮาจิเมะ กับชิบะตะก็ยืนรออยู่ข้างหลัง
อืม
ทาเครุก็เดินไปแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปใน หลุมดำๆหยิบขึ้นมา เห็นว่ามันเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีพวกไม้ แบบ คล้ายๆไม้จิ้มฟันอะ
อืม
คล้ายๆไม้จิ้มฟันแบบพันรอบๆอย่างเงี้ยนะ ด้วยเชือกอะนะที่แบบเป็นไม้จิ้มฟันอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเชือกร้อยตรงกลางอะ
อืมอืม
อืม
เพื่อพันกล่องเอาไว้อะไร
อืม
มันก็แบบอุ้ยอะไรวะเนี่ย ก็แบบดูไปมันก็เป็นแบบมีเขียนภาษาญี่ปุ่นโบราณมีอะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็จับไปแล้วมันก็แบบ ไอ้เหี้ยหุยน่ากลัวว่ะ แต่จังหวะที่ ทาเครุเนี่ยคือ มือมันเปียก เพราะมันเองมันก็เดินขึ้นมาเยอะแล้วมันก็รู้สึกกดดันเหมือนกัน
อืม
พอมือมันเปียกเนี่ยมือมันไปโดนตรงไม้เนี่ยไม้มันก็แบบ หลุดปลืดออกมา
อืม
แล้วพอหลุดปลืดออกมาอันหนึ่งมันก็เลื่อนพลืดเปิดออกมาทั้งหมด
อืม
แต่จังหวะที่ฟึดหลุดพลืดออกมาทั้งหมดเนี่ย ข้างหน้าไกลๆแม่งได้ยินเสียงไม้หักปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ไม้หักตามทางอ่ะ
เออ แคลกแคลกแคลก
แครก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 ไกลๆมาจากอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งที่ตัวเองมา
อ่า
เฮ้ยใครอ่ะ
คือมันหัก ไล่เข้ามาหาปะ
ไม่ได้ไล่เข้ามาหามันแบบมันอยู่ทางนู้น
อ่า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 
ถ้าคิดรู้ก็แบบเฮ้ยใครอ่ะ ไม่เล่นนะเว้ยก็วาง ส่องไฟฉายใครอ่ะ มันก็ยังมีเสียงอยู่นะเป็นเสียงแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบวิ่งตึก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 อยู่อ่ะ ก็เดินปีนออกจากหกเหลี่ยมไป
อืม
อีก3คนก็แบบเดินตาม ใครวะเฮ้ย
อืม
ไม่เล่นนะเว้ย นอกจากเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยได้ยินเสียงเป็นเหมือนเสียงกระดิ่ง คริงคริงคริงกรุงคริง
อืม
แต่ไอ้ทาเครุเนี่ยไม่รู้มันหัวร้อนมันจากไหนแม่งวิ่งไปเลยวิ่งใส่เข้าเสียงเลย
อืม
เพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงจะรีบวิ่งไปไหนมึงรอก่อน แต่เห็นว่าอยู่ดีๆทาเครุมันก็หยุดยืนนิ่งไว้ มือเนี่ยส่องไฟฉายแล้วแบบ ค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืม
สองคนที่วิ่งตามมาก็ เดินมาเฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะ จับปุ๊บรู้ได้เลยว่าทาเครุแม่งตัวสั่น ก็มองตามที่ไฟฉายในมือมันส่องไป
อืม
มันส่องเข้าไปในป่า แล้วตรงประมาณแบบ สูงอะ ประมาณ 2-3 เมตรเหนือจากหัวไปเนี่ย มันเห็นเป็นหน้าผู้หญิง หน้าผู้หญิงที่ไม่มี อะไรเลยไม่มีอะไรเลยในที่นี้คือมีตามีปากมีทุกอย่างแต่ไม่มีอารมณ์อะไรเลย
อืม
หน้านิ่งๆทั้งที่ไฟฉายมันส่องหน้าเนี่ย
อืม
ตาก็ไม่กระพริบ แต่ปากมันยีฟันนี้
อืม
ส่องกลับมาเว้ย ทาเครุแบบ ไปไปไอ้เหี้ยไปไปมึงของจริงแล้ว แต่เหมือนมันพอคนมันอยู่ในภวังค์อะอะไรแม่งก็ เหมือนกับมันก็ไม่ตื่นอะมันช็อกอะ
มันช็อกอ่ะ อืม
ได้ยินเสียงกริ๊งกิ้งอีกรอบหนึ่งเว้ย วิ่งทีนี้วิ่งกันหมดเลย3คน
อืม
วิ่งแบบวิ่งอ้อมไปหกเหลี่ยม ที่ตัวเองเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะวิ่งแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงตามแบบปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กตามมาจากข้างหลังนะ
อืม
ตัวเองก็วิ่งวิ่งวิ่งออกไปปีนรั้ว พับแล้วก็อีกคนก็ปีนรั้วพับ แต่ฮาจิเมะมันปีนไม่ไหว วิ่งมาเหนื่อยแล้วกำลังจะปีนแบบปีนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาแบบหอบไอ้สองคนนั้นก็มึงรีบออกมามึงรีบออกมาฮาจิเมะบอก ไม่ไหว แต่ทุกอย่างเงียบเว้ย ทุกอย่างอยู่ดีๆก็เงียบ แล้วก็เห็นข้างหน้าเนี่ยไอ้รั้วเหล็กเนี่ย ค่อยๆสั่น
ที่กั้นระหว่างสองคนกับหนึ่งคนเนี่ยนะ
ใช่ มันสั่น ยังไงไป
อืม
ก็ค่อยๆหันไปมองเงี้ยทุกคนมองด้วยสายทางเดียวกัน เห็นไหมหน้าผู้หญิงคนเมื่อกี้ มาไกลๆเลย แต่มันมีมือจับอยู่อย่างเงี้ยจับไอ้ราวรั้วอย่างเงี้ย แล้วก็มีมือจับอยู่ที่ราวรั้วแล้วก็มีมือจับอยู่ที่ราวรั้วแล้วก็มีมือจับอยู่ที่ราวรั้ว
เหมือนตะขาบอย่างเงี้ยเหมือนแมงมุมอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแมงมุมอ่ะ
เออ
เหมือนแมงมุมเหมือนงูอ่ะแล้วเป็นหัวผู้หญิงอ่ะค่อยๆไต่มาอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
ตัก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 
เออ
ปั๊บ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 มาเว้ยไอ้เฮียแม่งก็มึงมานี่แม่งก็แบบไปแล้วเฮือกสุดท้ายวิ่งวิ่งกัน3คนหัวปักหัวปั๊ม
อืม
ไอ้นี่แม่งก็ตุกตัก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 คานมาแล้วก็มีเสียงกระดิ่งก็ก้องก้องก้องมา
เออ
จนไปเจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งข้างหน้าไม่รู้ล่ะกูวิ่งเข้าใส่คน วิ่งเข้าใส่คนบอกเอ้ยไอ้มันก็มีเสียงคนตะโกนบอกเอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ก็แบบ เอาเด็ก3คนเนี่ยจับขึ้นรถไปเลย
อืม
อืม
แล้วก็ขับ ไปถึงที่วัดวัดหนึ่ง
อืม
แต่อาการของทาเครุตอนนั้นอะ แม่งเพี้ยนมาก คือเรียกได้ว่ายังเรียกสติไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกที่มันส่องไฟไปแล้วอะ
อืม
อืม
บนต้นไม้มันมันค้างไปเลย
อืม
แล้วพอยิ่งถึงวัดก็แบบยังนั่งน้ำลายยืดอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็แบบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบ
อืม
เจ้าอาวาสก็มาดูผู้ใหญ่บ้านก็มาดูคือมาเยอะ แล้วบอกว่าใครเป็นคนบอกให้มันไป พ่อมันก็ยอมรับผมเนี่ย บอกให้ลูกผมไปเอง
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้จริงๆผมขอโทษจริงๆผมไม่รู้ว่ามันเหตุการณ์มันจะบานปลายขนาดนี้
อืม
เจ้าอาวาสก็ถามเอ็งได้ไปจับไอ้กล่องนั้นไหม ได้ไปจับไอ้กล่องนั้นไหมถามว่าได้ไปจับหรือเปล่า
อืม
ไอ้สองคนมันก็แบบกลัวไงมันก็ไม่กล้าตอบ ไม่รู้ครับไม่รู้ได้ไปเปลี่ยนอะไรข้างในหรือเปล่าได้ไปลบรอยอะไรข้างในหรือเปล่า ไอ้น่าจะหมายถึงพื้นนะที่มันแกะสลักอะไรไว้อะ
อืมอืม
อืม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับทุกอย่าง ทาเครุมันหยิบครับ ทาเครุมันเดินไปก่อนครับ ไม่รู้ครับ ทาเครุก็ คือช็อกไปเลย
อืม
จนพอทุกคนเนี่ยเริ่มค่อยๆได้สติอะพอเริ่มค่อยๆคลอมขึ้นมานิดนึงอะ
อืม
เหมือนเขาก็จับทาเครุเนี่ยแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยก็แล้วก็มีพระสวดรอบล้อมมันนะแล้วเจ้าอาวาสคนที่พูดรู้เรื่องหน่อยก็มาค่อยๆถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเจออะไรมา
อืม
มันก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยตอนมันจะขึ้นไปอ่ะ มันเจออย่างนี้มันเจอรั้วก่อนมันเจอรั้วที่สองแล้วมันก็เจอหกเหลี่ยม
อืม
เจอเชือกเข้าไปเจอขละไอ้นี้แล้วก็ทาเครุก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าเป็นเข็มไอ้ เขาเรียกว่าเป็นไม้ซี่ๆอ่ะแล้วมันดึงออกทำให้มันเปลี่ยน
ไม้ซี่ซี่ อืม อืม
ทำให้มัน เหมือนกับมันหลุดออกมา
อืม
อะไรพวกเนี้ย มันก็มีเจ้าอาวาสผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินออกมา ก็บอกอ๋อไอ้หนุ่ม อยากให้หนุ่มอะ ทำใจเรื่องทาเครุ เพราะทาเครุคงไม่รอดแล้ว แต่เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง ประวัติให้ฟัง
อืม
เมื่อก่อน มันมีมิโกะคนหนึ่งที่หมู่บ้านนี้ มิโกะคนนี้ทรงพลังมาก เรียกได้ว่า เก่งมีวิชาอาคมเยอะมาก
อืม
พยายามจะสู้กับปีศาจ
อืม
ที่เป็นงู เขาเรียกว่าดาระ หรือคังคันดาระหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคนในหมู่บ้านตอนนั้นเนี่ย พึ่งมิโกะคนเดียว
อืม
พึ่งมิโกะคนเนี้ยคนเดียวให้มิโกะเนี่ยปราบปีศาจนี้ให้ได้
อืม
ทุกคนก็เลยมาดูศึกตอนที่มิโกะเนี่ยกำลังสู้กับปีศาจตัวนี้ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นคือมิโกะคนเนี้ยโดนงับแล้วตัวเนี่ยขาดครึ่งท่อนล่าง
อืม
เหลือแต่ท่อนบน แต่ด้วยความที่ว่าอยากจะช่วยหมู่บ้าน ท่อนบนเนี่ยก็ยังสู้ต่อไป ด้วยท่อนบนอย่างเดียวแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยมันเห็นทีว่ามิโกะไม่รอดแล้ว
อืม
มันก็เลยพูดตะโกนออกมาว่า ท่านครับ จะขอเสนอมิโกะคนนี้ให้เป็นเครื่องบูชายัน
อ้าว คือไปเข้าข้างงู
ไปเข้าข้างงู
อ่า
เพื่อเอาตัวรอด
อ่า
จะขอเสนอมิโกะคนนี้ให้เป็นเครื่องบูชายัน
อืม
แล้ว อยากให้ท่านน่ะ ไม่มาทำร้ายหมู่บ้านนี้ได้ไหม
อืม
จะยกมิโกะคนนี้ให้ทั้งๆที่มิโกะคนนี้แม่งพยายามดูแล
อืม
ก็ตอบรับมันก็งับมิโกะ กินไปทั้งตัว แต่ เหมือนกับว่าวันที่สงบสุขเนี่ย มันมีไม่กี่วัน
อืม
หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านค่อยๆหายไปทีละคน ค่อยๆหายไปทีละคนแล้วแต่ละคนที่หายไปเนี่ยล้วนแต่เจอศพที่ไม่มีแขน
อืม
แขนของแต่ละคนถูกตัดออก
อืม
ตัดออกตัดออกเรื่อยๆมีคน ที่เห็นแล้วมาบอกว่ามิโกะคนนั้นน่ะ เหมือนกับมันใช้มันได้ merge อะ เป็น
รวมร่าง
รวมร่าง
ปีศาจตัวเดียวด้วยความที่เขาเป็นคนขมังเวทอยู่แล้ว
เออ
อืม
รวมร่างมาเป็นปีศาจคังคังดาระ
อืม
แขน เนี่ยมิโกะเนี่ยคือตอนสุดท้ายของมิโกะคือไม่ใช่แค่ท่อนล่างอย่างเดียวมิโกะก็แขนก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
คือเรียกได้ว่าคือโดนงับเหลือแค่ตัวท่อนกลางก็ยังเหลือแค่ท่อนกลางอยู่บนหัวงู
อืม
อืม
แล้วแขนของ ที่ไอ้นั่นมันเห็นน่ะมันคือแขนของคนในหมู่บ้านมันที่มันไปตัดแล้วเอามาใส่
อืม
อืม
เสาเนี่ยเสา6อันเชือก6เส้นแสดงถึงหมู่บ้านคนในหมู่บ้านเนี่ยมันรอดมาอยู่4คน แล้วมันไม่รู้ว่ามันจะผนึกอันนี้ยังไงดี
อืม
มันก็เลยเลือกที่ว่า4คน เนี่ยกับ คนทั้งหมู่บ้านถือว่าเป็นของสังเวย คือเหมือนกับว่าสังเวยทั้งหมดอ่ะเพื่อให้อันเนี้ย
อืม
อืม
ไม่มีใครมายุ่งพอไม่มีใครมายุ่งแล้วอย่ามาทำอะไรกับเราเหมือนกับแยกแบ่งแยกโลก
อืม
ระหว่างโลกของคังคังดาระกับโลกของหมู่บ้านนี้
อืม
ไอ้สายไอ้พวกไม้จิ้มฟันอะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันคือกระดูกแต่มันคือกระดูกของครอบครัวมิโกะ
อืม
ที่มันบอกมันเหมือนไม้จิ้มฟันอ่ะมันคือกระดูกที่ถูกเหลามาแล้วแบบมาล้อมเหมือนกับว่าครอบครัวทั้งโคตรทั้งตระกูลของมิโกะคนเนี้ยสังเวย ตัวเองอ่ะเพื่อที่จะปิดผนึก สัตว์ประหลาดตัวนี้เอาไว้
อืม
อืม
อันนั้นอ่ะคือสิ่งที่มันเห็น
อืม
ทาเกรุตอนเนี้ย ก็ไม่รอด แต่สองคนเนี้ยเขาก็มีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน เรื่องนี้จนปัจจุบันเนี้ยเขามาเล่าเรื่องนี้เขามาเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนเขานึกขึ้นมาได้ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาได้ ว่าแบบเฮ้ย มันมีเหตุการณ์อย่างนี้กับชีวิตกูว่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยเขาเจอจริงหรือเปล่า
อืม
หรือมันเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็เลยไปสืบประวัติดูเฮ้ยมันมีประวัติไอ้นี่จริงๆว่ะแล้วมันตรงกับแบบคือกูไม่เคยศึกษามาก่อนอะ
แต่กูรู้ได้ไงวะ
แต่กูรู้ได้ยังไงวะ
อืม
พอมาย้อนหลังแล้วอะเขาก็มารู้เขาก็เลยเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องมันก็ประมาณนี้
อืม
อืม อืม